เร็วๆเขารออยู่ซาวเขารอ เดินกระเทยหน่อยสิ อ่ะซาวมา
First I was afraid, I was petrified. Kept thinking I could never live without you by my side. Then I spent so many nights thinking how you did me wrong and I was strong. And I learned how to get along. And look back through my face. I just saw peace on you here as I look on your face. I should not change that for love, that's my baby. No, just 1 second to be back on me. Gone, I go. Walk out the door. Just get down now. Just now, what I got. When you the one who tries to love me, we goodbye. You got your Lord. You got me now.
ตอนนี้ก่อนเลยเดมี่เดมี่ เลยค่ะขึ้นมาเลยตรงหน้ากันเลย เดินว่า ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย ได้ ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่
โอ้ยอะไรเนี่ยเจเมี่ยงอะไรเนี่ย
มานี่มานี่เดมี่มาได้แล้ว
เจเมี่ยง
ไหลเนี่ย บอกให้ซ้อมมาให้ดีๆ
ไม่ยอมอะ ซ้อมเอาแบงค์มานี่
บอกให้ซ้อมให้ดีๆ
ซ้อมไม่ดีเลยอ่ะ
ไอ้แล้วที่เล่นกล้ามเมื่อกี้มันอะไรอ่ะ ไอ้ที่แมนๆเมื่อกี้ต่อยมวยนะ
ไม่ใช่มันไม่ใช่
ออกไปแล้วใช่ไหม
มันกระเด็นออกไปแล้ว
คือจะไม่กลับไปแล้วใช่ไหม
ไม่ไปแล้ว
คือที่ผ่านมานะคือเป็นการแสดงทั้งนั้นนะคะที่เป็นผู้ชายที่ผ่านมาทั้งชีวิตเนี่ย ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
น่าเบื่อจังเลย เจ๊นี่ เหลือเลย
ขึ้นมาเลย โอ้โห ดูมันโชว์นมสิ นมไม่ค่อยใหญ่หรอกแต่แบงค์มันอะ ขอท่าจบหน่อยเมื่อกี้ไม่ได้จบซ้อมมาไม่ดีเลย
ตายถ้าจบยังไม่ลง
มา ถ้าจบ
พวกหล่อนมาทำอะไรกันอยู่เนี่ยไม่ยอมจบกันเนี่ยฮะ
บอกว่ามันต้องเลิศมันต้องเลิศไม่เลิศเลยอ่ะ
ฉันเบื่อจริงเลย
ชัดใส่อย่างเดียว
ถือว่าเจเมี่ยง
บอก ให้จบบอกให้จบ อ่ะมา
Bahinza.
ที่ผ่านมาจะไม่เลิศนะคะแต่ถ้าจบเลิศมากเลิศค่ะเลิศมากไหมเลิศไหมคะ เอ้ยถ้าไม่ใช่เด็กเมี่ยงเจิดนะไม่เลิศไม่เลิศไม่เลิศแต่ชัดใส่อย่างเดียวค่ะ เอ้ย
เอาลงมาได้แล้ว
เดี๋ยวสวัสดีอย่างเป็นทางการก่อนนะสวัสดีผู้บริหารก่อน บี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 อันนี้แนะนำตัวก่อนเลยนะคะคนที่กลางเนี่ยคนกลางมานี่มานี่ มานี่ตรงหน้าเลย
ได้เลยครับ
ตรงหน้าเลยชื่ออะไรแนะนำตัวไปสิ
ชื่อบีบีเอ้ยโอ้ขอโทษนะ
เมียไม่ได้มาไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
จ้าจ้าจ้า
คุณเสียอูโอเคละ
บีบี หนูชื่อบีบีมาเพื่อบี้ผู้ชายทั้งคืนค่ะ
คือคนนี้นะคะคือแอปมาตั้งนานแล้วแต่พอดีว่าคุณเสียอู๋อะ จะเปิดทางให้แล้วมึงจะเป็นอะไรก็มึงของเรื่องของมึงเนี่ย
โอ้แต่ทางไปวัดละคะเจ๊
ไม่ได้แต่ทางคือ กลัวความรู้สึกของน้องน้องอะ
อ๋อเหรอคะ
น้องเสียอู๋อะ
โอ๊ยตายเจ๊ทุกวันนี้ความรู้สึกยังมีเหรอคะ
โอ้ยคือมาทุกวันนี้ไม่รู้สึกอะไรเลย
ไม่ใช่เจ๊ขอนิดนึง อุ้ยยางไม่เหลือไม่ติดเลยอ่ะเจ๊
ไม่ เจ๊ไม่มีละ
ไม่มีแล้ว
ไม่มี
แล้วยังมีนะเจ๊นี่หนึบเนี่ยหนึบเนี่ยยางยังเหลืออยู่จ้ะเจ๊
จะมีที่ไหน
ได้เจ๊นี่เธอว่าเธอสังเกตอะไรไหม สังเกตอะไรกันหรือเปล่าจ๊ะ
อะไรอ่ะ
ไม่เชื่อเธอมาเธอมาดูเธอมาดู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 
อะไร
โอ้โหเจ๊เมี่ยง
โอ้ย
เอาอะไรมาเยอะแยะทำไมไม่เก็บไว้บ้านบ้างล่ะเนี่ยว้ายตายแล้วเจ๊เมี่ยง
เดี๋ยว
โอ้ยหวัดดีจ้าเจ๊เมี่ยงหวัดดีจ้า
พกก่อน อันนี้มันไม่ค่อยได้ใช้ละ
จริงเหรอเจ๊
ลืมมันไปละ
อุ้ยตายเจ๊
ก็เลยไม่ได้สนใจมันจะเยอะจะน้อยช่างหัวมันเลย
ขอโทษเดี๋ยวกันนะเจ๊
อะไร
แล้วผู้หญิงที่เจ๊ไปคุยเล่นตะกี้ หมดแล้วสิ
ไม่ได้คุยเล่น
เว้ยเอาเต็มๆเลยเจ๊ไม่ต้องเกรงใจพูดไปเลยเจ๊ว่าเขาเป็นยังไงแล้วเจ๊เป็นยังไงตัวจริงของเจ๊
ไม่ได้
มันสายเลือดไปแล้วเจ๊ไม่ต้องเกรงใจหรอก
เจ๊ไม่ได้คุยเล่น
เจ๊เอาจริงเหรอ
เจ๊พูดจริง
โอ้ยอยู่ไหนตัวจริงอยู่ไหนเนี่ยเจ๊เอาจริงนะกลับบ้านไป จัดการเจ๊ได้เลยนะ
เจ๊ไม่ใช่อ่ะพอแล้วเดี๋ยวคนอื่นไม่ได้เกิดพี่
ไม่พูดเจ๊ไม่พูดไม่พูด
คนอื่นนะมานี่นี่ขอไมค์คนนี้หน่อย ชื่ออะไรอ่ะ ถอดหน้ากากได้ไหมเนี่ย ถอดหน้ากากมาเลย
ปัญหาว่าไม่ได้แจ้งเวลาว่าใช้เวลาแสดงเท่าไหร่ตอนนี้เกินไปเยอะมาก
ชื่ออะไรอ่ะ
เมี่ยงเมี่ยง
ชิตี้ค่ะ
เกินเวลาละเกินเวลา
ชื่ออะไรนะ
ชิตี้
ทิตตี้
ค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้ทิตตี้หน่อยค่ะ อะไร คนต่อไปเลยอะไรขอคอนเซปต์
คอนเซปต์ สวยไม่มากแต่ถ้ายากเยอะนะคะ
ดีมากเลยดีมากดีมากคนต่อไปนะคะ ชื่ออะไรนะ
ชื่อดอลลี่ฮะ
เฮ้ยดอลลี่ค่ะ แค่นี้เหรอเฮ้ยหล่อน อ่ะ ใช่แล้วถอดหน้ากากด้วย เดี๋ยวแบบให้รู้เลยว่าไอ้ที่ผ่านมาแมนแมนน่ะใส่มันตัดดำตีใหญ่ตีใหญ่อะ ตอนนี้เป็นไอ้อีหมูแล้ว
เจ๊ก็พูดไป
อ่ะ
เดี๋ยวเจ๊
ชื่ออะไร
กางเกงเจ๊เข้าวินอ่ะ
ผมช่างมัน
อ๋อ
ชีชอบชนะเลิศ
เด่นซีค่ะ คอนเสิร์ตใช่ไหม
คอนเซ็ปต์เลย
ทั้งสวยทั้งเลิศแต่เชิ้ตบนเตียงค่ะ
โอ้โหไปเชิดบนเตียงนะคะ อีกคนหนึ่งนะตรงหน้าเลยมานี่นี่ คนนี้นะกล้ามใหญ่มาก แอปมาตั้งนาน เฮ้ย แนะนำตัวเปิดตัวไปเลยไม่ต้องกลัวไอ้ที่เล่นกล้ามมาที่แอปทั้งนั้น
ชื่อดิมี่นะคะ หนูไม่ใช่ง่ายๆ แต่ก็ได้ไม่ยากนะคะ
ดีจังเลยดีมากเลย โอเคนะเดี๋ยวเขาบอกว่าเลยเวลามันเยอะแล้วนะ ขอท่าด้วย รักค่ะโอเคนะ1 2 3รักค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ